สวัสดีนะครับ ตอนนี้คุณกำลังฟัง Dopamine podcast จะนำสาระดีๆ เรื่องราวดีๆ มาเล่าให้ฟังนะครับ ใน episode แรกของผมนะครับ ผมก็จะหยิบยกวรรณกรรมสุดคลาสสิกของโลก แล้วยังได้มีการแปลไปแล้วมากกว่า 300 ภาษามาเล่าให้ฟังนะครับ ก็คือเรื่อง The Little Prince นะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งที่ผมคิดว่าคุณผู้ฟังน่าจะเคยได้ยินมาบ้างนะครับ ก็คือเรื่องเจ้าชายน้อย ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่ได้เห็นหนังสือเล่มนี้ครั้งแรกจากภาพยนตร์เรื่องเพื่อนสนิท ในตอนที่พระเอกนะครับได้เข้าไปในห้องของ นางเอกนะครับ แล้วได้เห็นหนังสือเล่มนี้นะครับก็จะมาพูดถึงผู้เขียนกันนะครับ ก็คือคุณอองตวนเดอเซงแตกซูเปรีนะครับ ผู้แปลคุณพร่างดาวนุประดิษฐ์สำนักพิมพ์ Arrow นะครับ ในหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็คือหนังสือเจ้าชายน้อยก็มีด้วยกันทั้งหมด 24 บทด้วยกันนะครับ ผมก็จะมาเล่าทีละบททีละบทให้ฟังนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาของหนังสือเล่มนี้นะครับ ผมก็จะขอพูดถึงประวัติของผู้เขียนก่อนนะครับ ก็คือคุณอองตวน คุณอองตวนเนี่ยนะครับ เป็นคนที่ชอบการผจญภัยมาตั้งแต่ในวัยเด็ก ในตอนที่เขาได้โตขึ้นนะครับ เขาก็ได้เข้าร่วมกับกองทัพอากาศของฝรั่งเศส เขาได้เป็นนักบินนะครับ แล้วพอมาใน 5 ปีต่อมานะครับ เขาก็ได้ลาออกจากตรงนั้น แล้วก็ได้มาเป็นพนักงานส่งพัสดุทางอากาศนะครับ ได้ไปให้ในชุมชนต่างๆ และในช่วงนั้นนะครับ ก็มีในการแข่งขันเครื่องบินเร็วนะครับ แล้วคุณอองตวนก็ได้เข้าร่วมนะครับ แต่ เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะครับ ว่าเขาก็ได้ประสบอุบัติเหตุเครื่องบินตกกลางทะเลทรายนะครับ และในตอนนั้นน้ำก็เหลือน้อยมาก อากาศก็ร้อนทำให้เขาแทบจะสลบไปแล้วนะครับ แต่โชคดีนะครับที่มีคนผ่านไปผ่านมาแถวนั้นได้ช่วยเหลือเขาเอาไว้ แล้วพอมาในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะครับ กองทัพเยอรมันได้ลุกลานเข้ามาในฝรั่งเศสนะครับทำให้คุณอองตวนต้องลี้ภัยไปในอเมริกา แล้วตอนที่ไปในประเทศอเมริกาแล้วนะครับ ก็คุณอองตวนก็จะได้ขอเข้าร่วมกับกองทัพอเมริกา แต่ก็ถูกทางอเมริกานี่ปฏิเสธนะครับ ในเนื่องจากอายุของเขานะครับ แล้วเขาก็ได้มานั่งทบทวน เหตุการณ์ที่เกิดกับเขามานะครับตั้งแต่ตอนเครื่องบินตกกลางทะเลทราย แล้วเขาก็ได้นั่งเขียนหนังสือเล่ม The Little Prince หรือเจ้าชายน้อยให้เราได้อ่านกันนะครับ ผมก็จะขอเข้าสู่ เนื้อหาบทที่ 1 ของหนังสือเจ้าชายน้อยเลยนะครับ ในบทที่1นะครับผู้เขียนได้เล่าถึงเด็กชายคนหนึ่งในวัย6ขวบ เด็กผู้ชายคนนี้หลงใหลในภาพภาพหนึ่งจากหนังสือที่เขาเคยอ่านนะครับ ก็ได้มานำฝึกวาดภาพนี้แล้วก็เอาไปให้ผู้ใหญ่ดู และถามผู้ใหญ่ว่าคุณรู้สึกกลัวภาพนี้ไหม เมื่อเห็นภาพนี้พวกผู้ใหญ่ก็ได้บอกเด็กชายคนนี้ว่าจะไปกลัวทำไมมันก็แค่หมวกธรรมดา แล้วเขาก็อธิบายอีกว่าภาพภาพนี้มันคือภาพที่งูกำลัง ย่อยช้างอยู่นะแล้วเขาก็นำภาพอีกภาพหนึ่งให้ดูนะครับว่าเหมือนเป็นภาพเอ็กซเรย์นะครับในท้องงูแล้วก็จะเห็นว่ามีช้าง นอนอยู่ในท้องงูนะครับ ถ้าคุณผู้ฟังนึกภาพตามไม่ออกนะครับ ก็ไป search ดูได้นะครับตาม Google นะครับ แล้วพวกผู้ใหญ่พวกนี้ก็พูดว่า ให้เด็กคนนี้เลิกวาดภาพงูไปเถอะแล้วก็ไปสนใจเรื่องเรียนภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์เลขคณิตและไวยากรณ์นะครับเขาก็ได้คิดอีกว่า เหตุผลนี้แหละเป็นเหตุผลที่เขาไม่ต้องละทิ้งในการที่จะเป็นจิตรกรของเขาไปนะครับจนเขาได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่นะครับแล้วเขาก็ได้เป็นนักบินนะครับเนี่ยคุณผู้ฟังพอฟังมาถึงตอนนี้ก็ เนื้อหานี่มันเหมือนกับชีวิตของคุณอองตวนยังไงยังไงนะครับเดี๋ยวฟังไปเรื่อยๆใน episode อื่นๆนะครับ แล้วพอเขาได้เป็นนักบินนะครับเขาได้นำภาพหนึ่ง จากที่เขาเคยวาดเอาแล้วเอาไปให้ผู้ใหญ่ดูเขาได้ให้เพื่อนเขาลองดูนะครับว่า แล้วรูปนี้มันคือรูปอะไรเพื่อนเขาก็ได้ตอบมาว่ารูปหมวกนะครับตั้งแต่ตอนนั้นมาเขาก็ได้เก็บภาพนี้แล้วก็ไม่ได้หยิบออกมาให้ใครดูอีกเลยนะครับก็จบไปนะครับกับ บทที่1นะครับคุณผู้ฟังครับผมคิดว่าคุณผู้ฟังน่าจะเคยผ่านสิ่งเหล่านี้เจอกับเหตุการณ์แบบนี้มาบ้างนะครับที่เราจะสื่ออะไรหรือต้องการจะบอกอะไรให้ผู้ใหญ่เข้าใจในสิ่งที่เราจะบอกเขานะครับ แต่ก็ทำให้ผู้ใหญ่กลับงงนะครับในสิ่งที่เราจะสื่อว่ามันคืออะไร ในการกระทำของเรา แล้วเราต้องมานั่งคอยอธิบายให้เขาเข้าใจนะครับว่า มันคืออะไรมันจะสื่ออะไรคือเราต้องการจะทำยังไงกันแน่ ในส่วนตัวผมนะครับคิดว่า เนื่องจากในวัยที่เราแตกต่างกันมากนะครับเลยทำให้ บางสิ่งบางอย่างในมุมมองของเขามองคนละมุมมองกับเราที่แตกต่างกันออกไปนะครับ แล้วก็เดินทางมาในถึงช่วงสุดท้ายของ episode ที่1ของผมแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามฟังเรื่องราวจากผมจนจบนะครับแล้วก็พบกันอีกใน EP ที่2นะครับ ขอบคุณครับ